สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุทธกับสเก็ตฟุตบอลในช่วงเย็นๆแบบนี้นะครับผมโอ้โหปืนใหญ่คิดการใหญ่ด้วยนะครับตอนนี้ครับต้องบอกว่าไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้วางแผนแล้วนะครับพร้อมสอยตัวดีแคลนไรซ์และก็มอยเซสไคเซโดมาร่วมทีมในช่วงหน้าร้อนนี้หรือว่าซัมเมอร์นะครับอันนี้เป็นนักข่าวของ Sky Sports อย่างดาเมจเชสครับบอกว่าอาร์เซนอลตอนนี้ได้วางแผนกระชากตัวดีแคลนไรซ์แล้วก็มอยเซสไคเซโดมาร่วมทีมแบบแพ็คคู่ครับระหว่างตลาดซัมเมอร์นี้ตอนนี้ครับต้องบอกว่าอาร์เซนอลได้ตัวจอร์จินโญ่มาจากเชลซีในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายหลังจากโมฮัมเหม็ดเอลเนนี่ครับต้องเข้ารับการผ่าตัดหัวเข่าและคาดว่าจะต้องพักยาวเลยนะครับปิดเทอมไปแล้ว ดูเหมือนว่าจอร์จินโญ่ในวัย 31 ปีครับยังไม่ได้เป็นทางเลือกในระยะยาวของอาร์เซนอลซะด้วยขณะที่กรานิตชาก้าครับอายุ 31 ปีแล้วก็โทมัสปาเต้เนี่ย30 ปีนะครับสองคนนี้ต้องบอกว่าอายุก็เริ่มเยอะแล้วนะครับขึ้นเลข 3 นะครับเลยจะไม่มีข่าวว่ามิเกลอาร์เตต้าครับต้องการตัวดีแคลนไรซ์มาจากเวสต์แฮมรวมถึงไคเซโดครับของไบรตันด้วยนะครับ ทางด้านของขุนค้อนเวสต์แฮมเนี่ยเปิดรับข้อเสนอขายดีแคลนไรซ์ครับออกจากสโมสรเพื่อแลกค่าตัวที่ไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์เมื่อฤดูกาลนี้จบลงครับจะเปิดแน่ๆแล้วในรายของมอยเซสไคเซโดนั้นครับไบรตันได้ปฏิเสธขายนักเตะที่ราคา70ล้านปอนด์ก่อนที่ตลาดเนี่ยมันจะปิดและเชื่อกันว่าไบรตันอาจจะปล่อยไคเซโดก็ได้ถ้าหากว่าได้ราคาที่ไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์นะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วครับจัดหนักจัดเต็มแน่ๆอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้ครับลุยแหลกอยากได้ตัวแพ็คคู่เลยครับทั้งดีแคลนไรซ์และก็มอยเซสไคเซโดนะโอ้โหสองคนนี้ต้องบอกว่าอนาคตไกลอย่างแน่นอนครับต้องมาดูว่าอนาคตจะเป็นยังไงต่อตอนนี้ครับจะไปจบลงเอยกับทีมไหนในช่วงซัมเมอร์นี้น่าจะมีโอกาสได้ย้ายอย่างแน่นอนสำหรับ2คนนี้นะครับอาร์เซนอลตอนนี้หมายตาไว้แล้วทีมหนึ่งนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับจัดไปยาวๆครับวารอนจัดไปยาวๆเลย